สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาคุยว่า วิธีการเปลี่ยนแบต ของเจ้า รีโมท keyless ของ Toyota แคมรี่ นะครับ ตัวนี้ว่าถ้าแบตหมดจะทำยังไง หลายคนอาจจะเคยใช้แล้วก็ขึ้นคำว่า low battery low battery low battery นี่เกิดจากอะไร แล้วก็ต้องแก้ไขยังไงครับ ถ้าเกิดว่าเราไป เข้าศูนย์ก็อาจจะใช้มูลค่าที่สูงขึ้นว่าค่าใช้จ่ายอาจจะร้อยกว่าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ เปลี่ยนถ่านตัวเนี้ย ไม่ได้ยากเลย ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งบอกกันครับตัวแบตเตอรี่ของ เจ้า keyless ตัวนี้นะครับ คือ ถ่านรุ่นนี้ครับ อาร์ สองศูนย์สามสอง ครับ ตัว อาร์ สองศูนย์สามสอง คือรุ่นครับ ก็คือตัวรุ่นของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด นะครับ ตัว ยี่สิบ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ก็จะเป็นความกว้างของเขานะครับ สามสิบสอง ก็คือความหนา สามจุดสอง มิลนะครับ ของด้านนี้ ของความหนา นะครับ ตรงนี้คือ ยี่สิบ มิลนะครับ นะครับ ก็คือ ก็คือแบตเตอรี่พวกนี้จะเป็นมาตรฐานอย่างนี้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าถ้าบอกว่า มีใครสมมุตินะครับ อันนี้สมมติเฉยๆก็คืออาจจะเป็น ยี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ ก็คือตัวนี้ความกว้างเนี่ยจะ ยี่สิบ นะครับ ความหนาก็คือจะ สองจุดสี่ มิล นะครับ อันนี้ก็เป็น สามจุดสอง มิลนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ง่ายมากเลยครับ นี่นะครับ คือกุญแจที่เราใช้อยู่ประจำ นะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยกดเล่น ตรงนี้ เห็นไหมครับ มีคำว่า push แปลว่ากดนะครับ กดลงไปกดได้นะครับ เป็นปกติ และพอกดออกมาปุ๊บ ฟ้าบ จะมีกุญแจอีกดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ เป็นกุญแจสำรองนะครับ สมมุติว่ากรณีที่แบตหมดจริงๆ แล้วไม่สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะครับ ถ้าเปิดไม่สามารถเปิดประตูรถได้เลย เราก็ใช้ตัวนี้ไขได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวนี้ไปแตะตรงที่สตาร์ทรถนะครับ เพราะเป็น keyless เนาะ เราไม่ต้องใช้กุญแจใช่ไหมครับ ก็คือเอาตรงนี้เอาไปอยู่ใกล้ๆปุ่มที่เรากดปุ่ม start push start นะครับ ก็คือเอาไปติดเลย แล้วกดมันก็จะช่วยได้อยู่ครั้งสองครั้งนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ เอามาเปลี่ยนแบตง่ายมากครับ ง่ายมากๆนะครับ ก็คืออย่างที่บอกก็คือเอาตัวนี้ออกมาแล้ว นะครับ พอมาเสร็จปุ๊บดูที่ตรงนี้ครับ เห็นรูที่เยินๆตรงนี้ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ ให้เรานำ กุญแจตัวนี้เห็นนะครับ ใส่เข้าไปในช่องนี้ ฟึบ นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็บิดโบ๊ะมา อ่า นี่นะครับหมุนปุ๊บเขาก็จะหลุดออกมาจากกัน เห็นนะครับ เราก็คว่ำหน้าเขาไว้ แล้วก็หยิบออก ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังเฉยๆนะครับ ก็จะมี เขาก็จะมีซีลอยู่ข้างในนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อกันน้ำนะครับ เมื่อกี้คือที่เราเปิดกุญแจก็คือตรงนี้ที่เขาล็อกเมื่อกี้นะครับ อ่า ทีนี้เปิดมาปุ๊บจะเห็นอะไร นี่ครับ ตัวนี้คือถ่านนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือ เงี้ยกระดานนี้ เห็นไหมครับ พอเงี้ยเสร็จปั๊บ เราก็ เอาถ่านเจ้าก้อนตัวใหม่เนี่ยครับ มาใส่แทนได้เลย วิธีใส่นะครับ ก็ไม่ยากอะไร ง่ายมากๆนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็คือเมื่อกี้เราเงี้ยเนาะ เราเงี้ยจากตรงนี้ออกมาปุ๊บ มันก็จะหลุดเลย จำไว้นะครับ เหรียญนะครับ ตัวฐานเหรียญเนี่ย จะต้องคว่ำหน้านะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ แค่นี้นะครับ แล้วการประกอบง่ายมากๆ หลายคนอาจจะต้องไปเสียตังค์หลายบาทนะครับ แต่ว่าสำหรับเราแล้วจริงๆเนี่ยสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายมาก ปิดลงไปตรงๆครับ ปิดลงไปเฉยๆ อ่ะ มาดูใช้ได้ไหมอ่ะ เห็นไหมครับ กดล็อกกดเปิดได้นะครับ กดเปิดท้ายไฟก็ขึ้นเห็นไหมครับ กดล็อกก่อน ตอนนี้รถหน้าบ้านดังตืดๆตืดๆแล้วครับ ง่ายมากๆเลย คือเพียงแค่เราอะเอาตัวนี้ครับออกมานะครับ แล้วก็บิดตรงนั้นออกไปนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแบตได้ทันที ง่ายเหมือนปอกกล้วยครับ แต่อย่าลืมนะครับ แบตรุ่นนี้คือ อาร์ สองศูนย์สามสอง ครับ ปกติถ้าไปทำร้านนาฬิกาตัวนี้ผมน่าจะเคยทำอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าผมซื้อแบตตัวเนี้ยมาจากเว็บออนไลน์เว็บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เว็บออนไลน์สิ บริษัทโปรแกรมออนไลน์ ซื้อมาจากโปรแกรมออนไลน์โปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือผมได้แผงเนี้ยมาห้าก้อน ก็คือจะมีห้าก้อนประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็โปรแกรมนั้นก็จะมีอะไรที่เขาเรียกว่าส่งฟรีนะครับ พอมันส่งฟรีเราก็สบาย ก็คือถ้าเกิดร้อยกว่าบาทเนี่ยเราได้ห้าก้อน แล้วก็ใช้กับไอ้เจ้ารีโมทเนี่ยได้ห้าครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนข้างนอกอาจจะเสียร้อยกว่าบาทเพียงแค่ครั้งเดียว ทีนี้แหละครับ ง่ายไหมเพียงแค่เปลี่ยนแบตแล้วคุณก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ